ว่า ตั้งล้มตั้งลบ
ไปไปไปนะไป ไปไปไปนะไป ไปให้พ้นแม่
หักเลยดิ
โอ๊ย
นู่นก็ทำไว้สำหรับอันนี้เลยนู่นอะ
เป็นไง ไม่ได้ขี่ไม่ได้ไม่ได้ขี่ล้มนะ จอดตั้งล้มตั้งล้ม
พักเหนื่อย
โอ้ย
โอ๊ยตะกี้มันก็ลงข้างนี้ไง
เชื่อไม่ได้หรอกทะลุ
ยืนไหม
เอา
ผูแล้วผูแล้ว
ไหนวะ
มัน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 ไม่ได้เลยมัน
แล้วจะเอาอะไร
โอ้
แกถอดปะ
ไม่ได้เอามาเกี่ยวไว้ เชือก
เชือกนะตรงนี้เชือก
ไม่ไม่เป็นไรเฮียกักเลยเนี่ย เดี๋ยวเอาอันนี้ไปต้องตรงเตงเดี๋ยว
กลิ่นน้ำมันท่วมเลย
มันมันหกไง
เดี๋ยวเปิดได้เบาะ
ใครจะถ่ายรูปเราต้องอยู่ที่รถอ่ะ รถเราไม่มีขาตั้งนะ เอาขาตั้งขึ้นทำไมไม่เข้าใจ ดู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 พี่จอม
อ่า เอ้ย ไป ไป สู่ความเวิ้งว้าง
อืม
อู้ เฮ้ย เจอกันครับเชียงใหม่ เออโอ้ ไวแท้ล่ะ ถ้าเกี่ยวกิ่งหนึ่งนี่จบเลยวะเนี่ย
งงงอเอาลงมัน
ไปแล้ว
เออเต็มสูง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตาย เฮ้ยทำมัน
แค่ขึ้นมาเหยียบก้อนหินผิดยัง วูบหายไปเลย
เออ
โอ้ไม่ได้ไม่จำเป็นรถแรง
เหวอเลย
มันต้องโชคดีก่อนเลย
รถเออช่วงล่างดียางดี
เหยียบโคตรเมื่อยเลยชาไปหมดเลย
ปัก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 เลขมากหน้าร้อยอีก
อะไรนะดัง โอ้โหสูงโอ้ย มา สติสัมปชัญญะดีเนี่ย
วงเอินหลับเลยลงไปทับไม่ตาย มันจะกลับได้ไหม
โอ้
รถอะไรก็ไม่รู้
โจ๊กห่างอ่ะ
เจ้าของมันก็ทิ้งให้เรา
โอ้โห ถามอยู่ว่าเป็นอะไรตะกี้
เอาไว้กลางเขาเนี่ยแหละ
ไม่ได้เป็นอะไรร้อนเฉยๆ
อ๋อไปย่างมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
สวยสวยงาม
สวยงาม
เป็นไงเป็นไง
แสวงเครื่องเอา
โอ้ย
ประจานมัน
ส่งคลิปให้ดู
โอ้ย โชคหักเลยพอ
ทำไมอะ
นี่กลัวตำรวจจับทะเบียนขาด
ขาดไปครึ่งหนึ่ง
ขาดขาดครึ่งหนึ่งไง
ขาดไปครึ่งหนึ่ง
พัดส่งเร็วกว่าเราอีก ส่งให้พัดดู พัดถามเป็นไงบ้าง บอกพัดบอกน่าสนุก
ใช่สิ
อะไรก็ได้ แต่อย่าเอา
เป็นไงเป็นไง
พี่เบล ว้าว ว้าวว้าว <laughs> แล้วทำไมไป <laughs> เตรียมตัวนะครับวัยรุ่น โหยพอเห็นแล้วโคตรสูงเลยอ่ะ ไปดิ
เดินไปก่อนเลยเดินไปก่อนเลย
ให้เขาไปอยู่คนนู้นเหรอ
ไปขึ้นทางนี้ก็ได้มันไม่เละดิ
โอ้โห แม่แม่ กดอันบนใช่ปะ ใช่ปะ
ฝนตก
เป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะ
หน้าฝนเรา
เอานั่งกันก่อน
ทริปหน้าฝน
ทริปหน้าฝนเป็นไงล่ะหน้าฝน อากาศนี้ต้องก๋วยเตี๋ยวแล้ว
พี่อ๋อบอกว่าเนี่ยปากบอกไม่หน่อยอ๋อไม่ครับ
มาม่าค่ะมีไหม
โอ้ เละเทะ
ไปคุย
ฮะ
เอาเนี่ย หมดแล้ว
ว่าไง
ฝนแล้ว
ดีใจ
ไปมาตั้งไกลเยี่ยไม่เจอฝนเลย นี่บ้านกูเอง
ไหน
ชลบุรี ฝนเพียบ โอ้ไปทำเยี่ยอะไรตั้งชัยภูมิ โอ้จัดยอด
นี่อะไร อันนี้ธรรมดา
เนี่ย
แก้บนแก้บน มันยังไง
รถมันกลัวมาไม่ถึง
แล้ว
แก้บน
บนไว้
บนไว้สามขวด
บนไว้สามขวด
โอ้
น้อยไป
บนฝนอีก
เธอโดนฝนอีก โอ้สุดยอดนี่ครบรถ
ครบรถจริงๆเกือบตกเขา
รถจริง
โอ้พี่เบลอะรถยัง
ปัดแล้ว เดี๋ยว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 ไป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  ไปพี่อุ้มลงไป ไปเลย อ่าอ่าอ่า โอ้ โอ้ยได้ลูกอีกแล้วเว้ย
สิบสามมั้ง
หลบฝนก่อนหลบฝนก่อน
เนี่ยเนี่ยมา
เอาเอาได้ได้เดี๋ยว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่ะเออ
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
จากตรงไหนเนี่ยยังไม่เปียกเลยเนี่ย
แน่นอนนะวันนี้
ใครวะเฮ้ย
ไม่เห็นเดินเห็นตะวันเลยรัดมา
หลับตลอดทางเลยอ่ะ ถ้าไม่รัดไว้ก็ตก ดีไม่เปียกฝนมันมาลูกแรก
น่าจะทั้งทางเลยคือ
ถอดเสื้อแล้วนึกว่าบ้านจะ
มาก็เห็นแล้วมันลงมาเป็นสาย
เออที่ผมชี้อ่ะโอ้
มาทางนี้มาทางนี้
ไปไปเจอไอ้พวก
ไอ้ตรงนี้ป่ะ
เออขี้เกียจเนี่ยเข้าทับล้างก็เลี้ยวออกไปนู่นนะไปชน
ใครๆต่างมาตั้งแต่ยกนิ้ว
นิ้วโป้ง
นิ้วกลาง หยอก อร่อยอร่อยน้ำจิ้มเข้มข้น
เอออร่อยจริง เดี๋ยวอีกเปล่าขวดเขียวอ่ะ
เอ้ายังมีอีกเหรอ
ไม่ครบเลย
อ้าวนึกว่าครบแล้ว อร่อยทอดกรอบดี
อ๋อแกบนแค่สามขวด ทำไมบนน้อย
พูดซะอย่างนี้กลัวไม่ติดแล้วล่ะ กลัวกลัวไม่ติดแล้วล่ะ อืมจิ้มเข้มข้น เด็ดเลย ที่น้ำมันยังไม่ร้อนเลย
ใส่แล้ว
ไปลวกๆให้มันเลอะน้ำมันระบาด
ทอดไปก่อน
ผมเลยไม่กล้าคุยเดี๋ยวจะหาว่าเราไปแซวลูกสาวอีก
เขาไม่มาหยุดฝนหรอกจริงๆอ่ะจริงๆเขาจะไปตั้งแต่ฝนตกแล้วล่ะเขาเห็นพวกผม
ก็ยังอยู่ต่อตั้งหน่อย
โธ่ แต่ทีนี้เรามาเฮ้ยเขามีแฟนแล้วนี่หว่า ก็เลยแกล้งถือถือถ่ายไว้หน่อย
ตรงไปนู่นไปนู่นแล้วเนาะไปน้ำไอ้เขาอ่างเก็บน้ำยโสธรอ่ะ
ไปดิ
ไม่ไป มันมันมันไปได้ก็กลับทางเกาะโพกลับจากมนัสนะ
ขอโพทำทางอยู่
เหรอ รถรีไฟอย่าไปเลย
ไว้โอกาสหน้าก่อน
ทำไมเรากลับหัว
มีแป๊บแป๊บสามโมงเนี่ย
รู้เรื่อง
ไปเถอะน้อมาง้อทำไม ถึงจะร้องไห้ก็ไม่สงสาร เขาทิ้งหรือไงจึงได้สมสารหวนคืนมาบ้านนั่นมาทำไม ไปเถอะน้อขอให้ไป ไปเสียทีไม่มีเยื่อใย ไปเกี่ยวแขนกับแฟนคนใหม่ ให้สมใจดังปรารถนา ไปแล้วไปรับไม่ต้องกลับมาไม่อยากเห็นหน้ามันเจ็บใจ ไปไป ไปนะไป ไปไปไปนะไป ไปจากแคว้นให้แสนไกลสิ้นความรักใครที่เคยมีมา ไปให้พ้นพ้นลูกตาอย่ามัวช้าบอกว่าให้ไป <laughs>